แค่ไม่รู้ว่ากระทรวงการคลังมีกี่ที่แค่นี้เรากลายเป็นคนโง่เลยเหรอ
อืม
เพราะว่าถ้าทุกคนรู้ว่าหนูอ่านทุกคอมเมนต์ก็ช่วยคิดก่อนที่จะพิมพ์คอมเมนต์ออกมา
ง่ายๆเลยนะคะ
อาคิมตอบดีกว่า
เป็นคำถามที่มันดังก้องอยู่ในใจคิมพออ่านเสร็จ
ทุกคนอย่ามาโฟกัสกับแค่ไอ้หน้าอกของหนูเลย
ทำไมถึงมาดูกันอ่ะไม่เปิดหนังโป๊ดูกันอ่ะมาดูพี่หยกทำไม
ตลกเนาะ
ถ้าหนูมีรอยดูดอะหนูจะกล้ามาถ่ายรายการแล้วใส่เสื้อเปิดคอปะ
อืม
หนูจะกล้ามาให้แม่เห็นรอยดูดหนูปะ
เออ ครบเลย3คนนี่อะไรอ่ะต้องมี
Action
energy เหรอ
เมื่อกี้ตากล้องสั่ง
วันนี้ครบเลย3คนมีใครบ้างคะ
มีคิมค่ะ
ส้มเช้งค่ะ
ไผ่หลิวค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่จริงๆวันนี้จะมีไผ่หลิวต้นข้าวมาด้วยแต่ขอโทษทีวันนี้ทำงานกันเยอะๆๆมากจนมาถึงนี้ลืมว่าจะให้หลานมา
ใช่
วันนี้เราเดินงานกัน5 งาน
ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้
อย่าทุบโต๊ะอย่าทุบโต๊ะเดี๋ยวจะไปเล็ดดัง
เราจะถามตอบมีคำถามมาแล้วเราจะตอบก่อนอื่นอยากทุกคนไปกด Subscribe นะกดติดตามกดกระดิ่งด้วย
ขอหนึ่งบทเพลง
ช่วยนะคะโอ้โหกดกดกดเชิญทุกคนรีบไปกด ถ้าไม่กดเราจะตดให้คุณฟัง กดกดกดถ้าไม่กดเดี๋ยวจะตด
แม่เป็นตลกดีแล้วล่ะพี่หยกแม่เป็นตลกแหละ
ไม่ต้องเป็นนักร้องใช่ไหมก็คือบอกไว้ก่อนเลยกติกาก็คือว่าเราตั้งใจว่าเราจะทำเป็นรูทีนอยู่แล้วแบบสักเดือนละ1
อะไร
ครั้งหรือ2 เดือนครั้งอะไรเงี้ยเป็นคลิปมาตอบ
อืม
Q&A มาตอบคำถามมาคุยกับคนในคอมเมนต์อะไรเงี้ยแต่คือถ้าต่อไปนะใครอยากให้เราเห็นคอมเมนต์ของคุณแบบอยากให้เรามาตอบในคลิปอ่ะกรุณาพิมพ์คำว่า Q&A
ต่อด้วยคำถาม
หรือประโยคอะไรที่คุณอยากจะถามเรานั่นแหละ
อยากรู้ อันนี้เราจะหยิบขึ้นมาแล้วก็จะมาตอบเพราะว่าตอนนี้มันเม้นต์เนี่ยประมาณ300 500ถึง 1,000 คอมเมนต์แต่บอกนะทุกคนเราไล่ดูทุกคอมเมนต์นะคะดูทุกคอมเมนต์เลยแล้วมีบางคอมเมนต์ที่เราเข้าไปตอบเลยก็มีบางคอมเมนต์เราก็ยิ้มแล้วก็กดไลค์ให้นะคะขอบคุณมากๆเลย
นี่หนูคือคนที่อ่านครบทุกเม้นต์ไม่เคยมีเม้นต์ไหนหนูไม่
ฉะนั้นใครที่เม้นต์มาไม่ต้องกลัวนะคะทุกคอมเมนต์เราอ่านหมดแต่ใครที่อยากจะให้เรานำคำถามนั้นมาตอบก็พิมพ์ Q&A
Q&A
@A
แล้วก็คำถาม
ค่ะ
แล้วเราจะรวมมานะคะได้20คำถามแล้วก็มาตอบ
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนรู้ว่าหนูอ่านทุกคอมเมนต์ก็ช่วยคิดก่อนที่จะพิมพ์คอมเมนต์ออกมา
ไม่อย่าพูดอย่างนี้ไม่ต้องคิดก็ได้แต่พิมพ์มาโดยวาจาที่สุภาพ ที่หยกปี๊ดแบบนี้แบบว่า
เขาไม่บางคนพิมพ์มาวาจาสุภาพแต่ก็เป็นเรื่องที่ไม่สุภาพอยู่ดี
เป็นรู้ที่ไม่สุภาพแบบขอโทษก่อนนะครับ หยกขายไหมครับอันนี้ไม่ได้นะคะ
อันนี้มีทักไลน์มาเลยนะอ๋ออีกเรื่องนึงขอแป๊บนึงขอแทรกก่อนขอวอนนะคะขอวอนท่านผู้เมตตาทุกคนเลยนะคะเบอร์โทรที่หนูเขียนเอาไว้ให้ติดต่องานรบกวนติดต่อมาแค่เรื่องงานนะคะ
ค่ะ ต่อไปนี้หยกไม่รับเองแล้ว
เพราะว่าโทรมากันแล้วแบบพอมันเป็นเบอร์ส่วนตัวทุกคนก็จะเข้ามาแบบนี้หรือแบบเอาเบอร์ไป add ไลน์แล้วก็ทักไลน์มาหรืออะไรแบบนี้คือหนูรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วมันคือพื้นที่ในการทำงานพื้นที่ส่วนตัวของหนูหนูขอพื้นที่ตรงนี้หน่อยได้ไหมถ้าอยากคุยก็ direct IG มาสิหนูเห็นหนูก็จะตอบอยู่แล้วหรือเอาง่ายๆง่ายที่สุดคือคุณคอมเมนต์มาพิมพ์
อยากคุยอะไรตอบ
Q&A เราเห็นแน่นอนแล้วเราก็จะหยิบขึ้นมาตอบในคลิปด้วย
ไม่ต้องมาจีบในนี้นะโอเค
ไม่ต้องโทรมาจีบไม่ต้อง
ไม่ต้องมาจีบ
แล้วก็จะไม่รับสายเองแล้วนะคะไม่ต้องแอดมาแล้วค่ะ
ไม่รับแล้ว ไม่รับแล้วจบ อ้าวเริ่มคำถามกันดีกว่าคำถามวันนี้ รับผิดชอบเป็นพิธีกรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาที่คำถามแรกนะคะ
โอ้ โอเคอะ
ไอบอลนิสัยเสียอยู่แล้วใช่มันตลกแต่บางครั้งคงจะเกินไปนิสัยมือไวใจเร็วเปลวเจ้าชู้เผลอใจไม่ได้แฟนต้องจับให้อยู่ไม่งั้นมันไปแน่
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนด่าแบบพี่บอล เป็นชุดอะ
ไอบอล
ไอบอลพี่บอลไง
เฮ้ยบ้าเหรอขอโทษนั่นแสดงว่าคนคนนี้คงดูคลิปไม่จบแน่ๆ
ดูไม่จบ
ใช่
โอเคคุณกลับไปดูคลิปใหม่กลับไปดูคลิปใหม่นะคะ
ใช่ คุณน่าจะดูคลิปไม่จบ
คุณดูคลิปไม่จบแล้วล่ะถ้านั้นคุณพูดกับเขาไม่ได้เนี่ยพอคุณดูคลิปไม่จบคุณก็จะคุยมาแบบไม่รู้เรื่อง
หลายคอมเมนต์ด้วยนะที่แบบเหมือนดูไม่จบอะ <laughs> ไปว่าแบบว่าพี่ยูริอย่างเงี้ย
ตลกอ่ะเนาะ
ดูไม่จบคนดูไม่จบ
อ่ะแล้วนิสัยพี่บอลจริงๆเป็นยังไง
นอกจาก ไอ้บอลที่ใส่น่ารักมาก
ใช่เป็นคนแบบที่เขาบอกไหม
บอลเป็น ไม่ใช่เลยคือคนละคือที่คุณพิมพ์มาเนี่ยนอกจากคุณดูคลิปไม่จบแล้วคุณก็ไม่รู้จักตัวตนของบอลที่แท้จริงบอลเป็นเด็กที่รู้กาลเทศะมากบอลเนี่ยรู้จักกับแม่มาเนี่ยไม่ต่ำกว่า 17-18 ปีนะ
อืม
สนิทกันมากนะคะแล้วพวกนี้ก็คือหลานอยู่แล้วฉะนั้นไอ้มือไวใจเร็วอย่างเงี้ยคุณตัดไปได้เลยแสดงว่าคุณไม่ได้ดูคลิปจบกลับไปดูคลิป
อันนี้คือ พูดเหมือนสนิทเลยอะ
เออแบบว่าเหมือนน่าจะรู้จักพี่บอลเป็นอย่างดีเลยไอ้บอล
ไอ้บอล ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
หรือไอ้บอลเด็กข้างบ้านเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช
<laughs> ไอ้บอลเด็กข้างบ้านต้องมาเม้นที่เราทำไม
่ แล้วก็ในคลิปเดียวกันนะคะมีคำถามว่าเสื้อ
ค่ะ อันนี้คลิปก็คือเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่หยกค่ะ
เซอร์ไพรส์พี่หยกใช่ค่ะเสื้อกล้ามขาวใครเหรอครับเสื้อขาวนี่ลูกสาวพี่บอลหรือเปล่า
คือต้องบอกว่าคลิปนั้นน่ะคนดูเป็นล้าน
ใช่
เราเชื่อได้เลยว่าก็จะมีหลายๆคนที่ไม่รู้จักเสื้อขาววันนั้นก็คือเสื้อดำวันนี้
คนใหม่มา คิ มเองค่ะ
แนะนำตัวเอง
คิมเองนะคะเสื้อขาวคนนั้นคนที่ถือเค้กอะค่ะ
ลูกสาวแม่ส้มนะคะ
ลูกนะคะไม่ใช่ลูกพี่บอลนะคะ
น้องสาวหนูเองค่ะ
โอเคนะคะ
ต่อไปก็อยากให้พี่คิมออกบ่อยๆจังเลยค่ะได้ค่ะคิมจะมาออกบ่อยๆแล้วเพราะว่าคิมแบบเพิ่งว่างช่วงนี้เนาะแล้วคิมก็ขัดสนด้วยคิมต้องมาหาแม่บ่อยๆ
คุณน่าสงสาร
ขัดใช้คำว่าขัดสน
ลู กกูคุณน่าสงสารมากขัดสนคือต้องบอกว่ามาทำคลิปเนี่ยส้มให้ตังค์เลยนะจ่ายตังค์ไปเลยนะเพราะว่าหนึ่งอย่างที่รู้กันอยู่ว่าลูกฉันใช้ตังค์เก่ง
ถ้าเงินช้าเนี่ยเขาจะไม่มา
ใช้เงินเก่ง
ไม่มาเลยคือต้องคุยเรื่องเงินให้เรียบร้อยก่อนที่จะมานะคะ
ฉะฉานเก่ง
วันนี้มีเงินโหขับรถมาถึงที่เลย
รู้งานลูกจริงหรือเปล่าหรือเอามาทำยอดวิว
โอ้ย
โอ้โห นี่เขาไปดู EP ไหนเนี่ยคลิปไหนเนี่ย
อยากเอาวันนั้นใส่สะดือที่แม่เก็บไว้ให้ทุกคนดูมากเลย
เออใช่ทุกคนรู้ป่ะหนูมีสายสะดือกับน้อง
แม่เก็บไว้ทุกคนคือ Amazing มากเห็นตั้งแต่เด็ก
แล้วก็มีไดอารี่ของแม่ที่แม่เขียนของแม่เองแล้วเราก็ไปแอบมาอ่าน
ๆใช่
แล้วก็มีไดอารี่ที่เป็นรูปเราตอนเด็กๆของคิมแม่ทำไว้ให้ทุกอย่าง
ของพี่หยกแล้วก็ของคิมที่แม่ทำ แม่ชอบ DIY ตอนเด็ก
ใช่คือจะตัดรูปแล้วก็แปะแล้วก็เขียน
อยู่ไหนบ้างไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ยังอยู่
อยู่ที่
อยู่อ๋อ
ที่ห้อง
ห้อง
ที่หนูใช่ไหม
ใช่มันจะหายได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีค่ายิ่งกว่าบ้าน10 หลังรถ10 คัน
ใช่มันลึกซึ้งมากที่แม่แบบแม่ทำอ่ะ
แม้แต่สายสะดือใครจะคิดว่าใครจะเก็บสายสะดือวะ
แม่
ซึ่งย้อนกลับไปนะ20 กว่าปีนะ
ทำไมแม่ถึงเก็บหนูอยากรู้
นี่ มีแม้กระทั่งข้อมือที่
อาหมอ
เข้าโที่เข้าโรงพยาบาลอ่ะคือชื่อแม่
หมอใช่
ชื่อแม่ใช่แล้วก็ชื่อ
ชื่อตอนที่คลอดลูกอะไรสักอย่าง
พระ ใช่ คือ อ่ะจริงๆก็ไม่ต้องตอบแล้วว่าลูกจริงลูกไม่จริงลูกจริงๆนะคะแล้วก็สองคนก็คือหนึ่งสามีเท่านั้นนะคะเพราะหลายๆคนก็คิดว่านี่เป็นลูกหยกหรือลูกโหน่งหรือเปล่าหน้าเหมือน
ลูกโหน่ง
เหมือนเหรอหนูว่า
โหน่ง หรือเปล่า
คนเดียวเลยนะที่หนูโดนทักแล้วหนูรู้สึกว่าหนูหน้าเหมือนนะคือที่มีคนทักว่าหนูหน้าเหมือนลุงเท่งเพราะหนูว่าเคยรู้สึกตัวเองว่าหนูหน้าคล้ายลุงเท่ง
อ่าพี่หยกเล่นแอปหนึ่งที่เปลี่ยนตัวเองเป็นหน้าผู้ชายแล้วก็แบบเหมือนลุงเท่งเฉย
เออ ใช่แค่นั้นแหละแต่มันก็เป็นหน้าตอนเด็กๆอะนะก็เลยรู้สึกว่าแต่เรามีความเป็นญาติกันมีอาจจะมีโครงคล้ายกันได้
อืม อืม ก็ไม่แปลก
แต่เหมือนลุงหน่งอะหนูว่าไม่
ไม่อาจจะเป็นไปได้
อาจจะอยู่ด้วยกันตอนเด็กๆไง
เพราะว่าพี่หยกอ้วนไงตอนนั้นน่ะก็อาจจะแบบแก้มฟูๆเหมือน
อ่า
อาจจะเป็นเพราะว่าหน้ากลมหนูมีตรงนี้แก้มป่อง
กัน ค่ะ อันนี้ก็ทราบแล้วนะคะว่าเป็นลูกจริงๆนะคะไม่ได้มาสร้างคอนเทนต์ถ้าอยากจะสร้างคอนเทนต์มันน่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรมากกว่านี้นะ
แล้ว ทำไมแม่เก็บ
ถ้าอยากจะสร้างคอนเทนต์อะสร้างไปนานแล้ว
สายสะดืออะ
เรื่องเก็บสายสะดือก็มันคือมันเป็นชิ้นส่วนแรกของลูกอ่ะ
อืม
มันเป็นของลูกอ่ะถ้าเราเก็บได้เราก็จะเก็บไปทุกอย่างอะไรเงี้ย
แต่ถ้าหนูคิดนะแบบในมุมที่หนูเห็นนะมันเป็นแบบความรู้สึกคือสิ่งที่ต่อระหว่างแม่กับหนูอยู่
เชื่อม
ใช่ใช่
ใช่
มันไม่เหมือนในยุคสมัยนี้ที่สามารถแบบเอ้ยถ่ายรูปเก็บไว้ได้แต่เนี้ยคือแม่แบบยุคตอนนั้นแม่ก็น่าจะแบบยังไม่มีมาก
ถ่ายรูป มากพอไม่ได้แบบว่ามีคนเข้าไปถ่ายวิดีโอ
ไม่มีตัง ไม่มี
อะไรอย่างนั้นอืม
ทำคลิปได้ตั้งแต่ตอนที่เราคลอดมันก็เป็นอะไรที่เก็บไว้เป็นความทรงจำอย่าง
ใช่ ใช่ต่อมาเป็นคลิป
ต่อไปคลิป
กองถ่าย The Ghost Secret เบื้องหลัง
อ่า
มีคำถามว่าชอบเบื้องหลังมากเลยค่ะถ่ายมาให้ดูอีกนะคะติด The Ghost Secret มากเป็นสะพานบุญด้วย
ขอบคุณมากค่ะจริงๆอ่ะเบื้องหลังรายการ The Ghost Secret อ่ะมันก็จะเป็นแบบตอนนั้นพี่หยกก็อยากถ่ายเนาะอยากนั่นเนาะเมืองกาญไม่ไกลตอนนี้ The Ghost Secret จะไปถ่ายแบบไกลมากที่เพิ่งกลับมาจากสุราษฎร์นะคะไปเขื่อนเชี่ยวหลานมาแล้วก็เดี๋ยวอีก2วันนี้ก็ไปเชียงใหม่
คือหนู เกินเชี่ยวหลาน ถ้าหนูไปถ่ายเบื้องหลังตลอดช่องเขาก็จะไม่มีแบบไฮไลท์อะดินึกออกป่ะว่าแบบอ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ทำไมรู้ป่ะช่องไอเฮียเดย์ไปถ่ายประจำ
ไอ้เฮียเดย์เหรอ
ไอเฮียเดย์ขอบคุณมากๆเลยที่บอกว่าเราเป็นสะพานบุญคือต้องบอกว่าส่วนตัวต้องเป็นคนที่
อ๋อ
ชอบทำบุญ
ชอบทำบุญอยู่แล้วนะคะลูกเต้าทุกคนเป็นเด็กที่ส้มปลูกฝังมาด้วยกันทำบุญทั้งนั้นเลยหยกเนี่ยบวชพราหมณ์ตั้งแต่3 ขวบยังถือขวดนมอยู่เลย
นอนสับพงกอยู่
นอนสับประงกอยู่ในโบสถ์นะ
ก็คือรู้แค่ว่าใส่ชุดขาวแล้วก็ตื่นเช้ามากับแม่แต่ว่าสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรเงี้ยไม่เป็นหรอกนะแต่จำความได้แค่ว่าเขากินข้าวแค่เช้ากลางวันเย็นไม่กินอันนั้นก็ไม่กินกับเขา
ไม่กิน ต้องไม่กินด้วย
ใช่อันนั้นอ่ะก็คือสิ่งที่ทำได้แม่ไปกวาดลานวัดก็เดินเดินไปกับแม่คือแม่ขึ้นมาทำวัดบนโบสถ์หนูก็นอนบนโบสถ์เหมือนกัน
ค่ะ นอน ข้างๆแล้วส้มก็สวดมนต์
ก็เพื่อแต่ลุกมาแล้วไงแต่ก็มานอนต่อ
แต่ไม่ไหวละแล้วก็นั่งโงกสับประงก
ก็สับพงกเอา
อย่างคิมเนี่ยเวลาที่ส้มทำบุญอะไรก็สร้างพระลูกแม่สร้างพระนะก็คือ
ช่วยออกว่า
ค่าขนมของลูกไม่ใช่ช่วยออกทำบุญ
ทำบุญ
ค่าขนมของลูกเอามา
เอาเงินในส่วนของคิมมาออกเอง
อืม
ให้อาทิตย์เท่าไหร่ก็อย่างล่าสุดให้อาทิตย์ละ 2,000 บอกโอเคแม่หนูทำบุญด้วย500หยกก็เหมือนกันล่าสุดนี้ก็คือสร้างภาพไม่ใช่สร้างภาพ
ภาพเก่งอันเนี้ย
พอดีว่าที่ศาลานี้เขาจะมีภาพวาดติดที่ศาลามีทั้งหมดเลย18ภาพ8ภาพอาจารย์โอเล่ไปแม่เลยเหมามาทั้ง10ภาพ10ภาพนี้ก็แบ่งคนในครอบครัวยกก็ไป1ภาพคิมก็ร่วมกับแม่
หนูจ่ายตังค์ยัง
จ่ายตังค์แล้วนะคะและที่เหลือก็คือนั่นไป
ถึงว่าเดือนนี้ตังค์ไม่มีใช้
ทำบุญเยอะขอบคุณค่ะที่ติดตาม
ใช่เดือนนี้หนูทำบุญเยอะมาก
ไปดูตอนที่ไปถ่ายที่บ้านพี่เอกชัยทั้งแม่ทั้งลูกกันแนะกันแหนเก่งมากเนียนที่สุดๆกันแนะกันแหนอะไรอ่ะ
กันแน่กันแหนเก่งมากจริงๆเราไม่เข้าใจคำว่ากันแน่กันแหนนะกันแน่กันแหนคืออะไรเหน็บ
เฮ้ยแกสวยขึ้นปะเนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ
เหน็บแนมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
feel นั้นปะกันไหนกันแหน
กันแนะกันแหนอ๋อ
หรือแบบว่าเวลาเหมือนแซะเพื่อนอะไรอย่างงี้ป่ะแบบแหมไปกินข้าวกับผู้ชายได้ที่กับเพื่อนไม่ไป
ไปอะไรอย่างเงี้ย
แบบนี้กันแน่กันแหนแบบนี้แต่เราไม่รู้กันคลิปนั้นเรากันแน่กันแหนอะไรอ่ะ
กันแนะกันแหน ที่คิมดูไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะไรเลยนะแล้วส่วนตัวกับพี่เอกก็รู้จักกันมาตั้งแต่เข้าวงการจะ20 ปีแล้วถ้ามีกันแน่กันแหนอะไรก็ต้องมีคอมเมนต์อื่นมากนะ
แหม กันไหนกันแหน
คอมเมนต์นี้ก็เลยแบบรู้สึกว่าเขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
ใช่ไหม
เนาะไม่ตอบดีกว่า <laughs> เหมือนไม่ตอบดีกว่า
<laughs> ผมไม่ได้ลามกนะครับแต่ขอถามหน่อยว่าหน้าอกน้องหยกไปทำมาหรือธรรมชาติครับ
อ่ะอันนี้เขาบอกผมไม่ได้ลามกนะคะอันนี้ไม่ได้ด่านะคะทุเรศ ถามมาเพื่อ
ถ้าหนูทำแล้วจะทำไมหรือถ้าหนูไม่ทำแล้วไงต่อ
ไม่ รู้ไปแล้วยังไงต่อ
ไงอะเพราะอะไรวะไม่เข้าใจต้องบอกว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลดีกว่าต้องพูดอดโอ้เปล่าอ๋อเปล่าค่ะอันนี้คือของธรรมชาติเนี่ยของจริงค่ะ
ธรรมชาติแบบ ตุ้มๆแบบดันมา
หรืออยากให้สะใจคุณบอกอ๋อทำค่ะอยากรู้เหรอคะหมอไหนอย่างนี้เหรอเพื่ออะไรอ่ะ
แล้วก็คือเป็นผู้ชายด้วยนะรู้ไปคือจะไปทำงี้เหรอ
โอ้
ถ้าผู้หญิงมาถามแบบ
ถามแบบ
พี่หยกทำหน้าอกหรือเปล่าทำที่ไหน
อันนี้
อันนั้นคือคำตอบที่แบบยินดีจะตอบมาก
เออ
ใช่
ก็คือธรรมชาติแล้วบ้านเราก็คือนมใหญ่จบ
ไม่ได้ทำ
ตอบให้เขาไม่ได้ทำ
เอาไว้เขาเอาเขาอยากถาม
คือแบบทำไมต้องถามถ้าหนูจมูกโด่งก็ต้องมีคนมาถามว่าเฮ้ยทำจมูกหรือเปล่าถ้านมใหญ่เฮ้ยทำนมหรือเปล่าหนูตัวสูงเฮ้ย
ตอกกระดูกหรือเปล่า
ไปต่อกระดูกหรือเปล่าไปยื่นกระดูกหรือเปล่าทุกคนต้องทำอะไรทุกอย่างไปหมดเลยเหรอ
ไม่สามารถธรรมชาติได้เลยก็ต้องทำใจลูกเขาถามมา
ต่อไปหยกใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายแปลว่าต้องมีคนมั่นแล้วจะมาพูดทำไมมีแค่คนคุยทำไมไม่อยากให้ลูกมีแฟน
อันนี้ก็แสดงว่าคุณเพิ่งเข้ามาดูได้ไม่นานคุณไปดูคลิป ปีใหม่นะคะเอาของคิมคิมยกมือสิคิมยกมือ
ไม่วันนี้ไม่ได้ใส่มาค่ะวันนี้ไม่ใส่มา
อ้าว เอาไว้ไหนลูก
กล่องอยู่ในกล่อง
ในกล่องคือปีใหม่ส้มซื้อแหวนให้ลูกคนละวง
หารกันคนละครึ่งกับแม่
หารกันคนละครึ่งด้วย
ตอนนั้นน่ะนิ้วนางข้างซ้ายคือนิ้วนางคือนิ้วข้างที่เล็กที่สุดที่จะใส่แหวนแล้วสวยเพราะใส่นิ้วชี้แล้วครับ
อืม
ก็ได้
มือข้างนี้อ้วนกว่ามือข้างนี้
โอ้สวา
คือง่ายๆก็คือเหมือนใส่แฟชั่นเฉยๆอะค่ะไม่ได้
อ๋อ
ก็แค่มันเป็น
แต่งงาน ใส่แล้วสวย
มันเป็นนิ้วที่ใส่แล้วสวยพอดีแต่ตอนนี้ก็เริ่ม
แล้วก็อยากให้รางวัลลูก
รวมแล้ว จะไปเปลี่ยนแล้ว
เอาไว้แม่ซื้อ
อืม
ไม่เราจะไปเปลี่ยน
ให้รางวัลลูก อ๋อเปลี่ยนไซส์เหรออ๋อขยับ
ใช่
ต่อไปถามโง่ๆกระทรวงมีกี่อัน
เฮ้ย ใช่
อ๋อล่าสุดนี่ก็ไปกินอิซากายะคือ
โง่
โง่
ยอมรับเลยโง่
คือต้องบอกว่าถ้าคนไม่รู้ย่อมไม่ผิดคนไม่รู้ก็คือคนไม่โง่นะไม่ใช่คนไม่รู้คือคนโง่นะ
หนูถามอ่ะ
ที่ถามเนี่ยคือเราจะต้องบอกสถานที่ให้สำหรับคนที่คนเข้ามากินถ้าเราบอกว่ากระทรวงการคลังแล้วเกิดกระทรวงการคลังมันมี2กระทรวงการคลังล่ะมันมีกระทรวงการคลังเก่าที่ก็ปิดไปแล้วไม่ได้ใช้กับกระทรวงการคลังใหม่เราจะรู้ไหมเราไม่รู้ว่ามันมีคลังเหนือคลังใต้หรือเปล่ามีคลังกลางหรือว่าทุกที่มีกระทรวงการคลังเราก็ไม่รู้ไง
หรือว่ามีกระทรวงการคลังทุกจังหวัดหรือเปล่าอะไร
เออ
เรา
คือหนู
คือเราไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้
คือง่ายๆคือเราไม่รู้แค่นี้แค่ไม่รู้ว่ากระทรวงการคลังมีกี่ที่แค่นี้เรากลายเป็นคนโง่เลยเหรอ
อืม
เพราะว่า
เข้าใจปะ
โรงกระสาบก็อยู่อีกที่หนึ่ง
เออ
กระทรวงการคลังก็เงินเหมือนก็เลยไม่รู้มันอาจจะมีเรื่องเงินเยอะไปหมดกลตไม่รู้ก็ไม่รู้นั่นแหละเพราะว่ากระทรวงในประเทศไทยในบ้านเรามันเยอะมาก
แต่ที่เราย้อนถามคือต้องการความชี้ชัดชัดเจนจากเจ้าของร้าน
ว่ากระทรวงการคลังมีที่เดียวใช่ไหมโอเคถ้ามีที่เดียวก็คือตรงนี้นะคะและร้านนั้นอยู่ตรงข้ามกระทรวงการคลัง
ที่เดียวใช่ไหม ซึ่งเราอาจจะโชว์โง่ก็ได้แต่ว่าโชว์โง่ในที่นี้คือเอาไว้ที่เวลาที่คุณไปกินแล้วคุณไปไม่ผิดถ้าคุณไปผิดเราโดนด่าคุณก็ไม่รู้
ถูกต้องแล้ว
ใช่เรายอมโชว์โง่ดีกว่า
อยากให้ช่องทำคลิปอาทิตย์ละครั้งชอบรายการนี้มากเลย
เราทำคลิปอาทิตย์ละ 2 ครั้งลงวันพุธกับวันเสาร์ค่ะ
2 ครั้งค่ะ อาจจะเป็นเราบกพร่องเองก็ได้ซึ่งเราไม่แจ้งเขาซึ่งแต่ถ้าว่าเราถึงบอกว่าพยายามให้กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งพ
ต้องนิ่งต้องนิ่งไว้
อคลิปเข้าปุ๊บมันก็จะเด้งที่มือถือคุณฉะนั้นคุณกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามคุณจะไม่พลาดเลยเพราะว่าเราลงอาทิตย์ละ
2 ครั้งทุกคนอย่าคิดไปไกลนะน่าจะเป็นรอยผดผื่นคันเพราะว่าน้องคันเลยเกาพอเกาน้องหยกเป็นคนผิวขาวก็เกิดรอยแดงได้ง่ายหนุ่มๆทั้งหลายกรุณาอย่าคิดลึกนะครับ
2คลิป คนนี้คือคนเดียว
เออ
ที่เข้ามาพิมพ์แล้วเข้าใจ
น่ารัก
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีแบบคอรอยดูดหรอ
เนอะ
รอยอะไร
รอยดูดหนูถามจริงๆแบบว่าถามจากใจจริงเลยนะถ้าหนูมีรอยดูดอ่ะหนูจะกล้ามาถ่ายรายการแล้วใส่เสื้อเปิดคอปะ
ทุเรศเนอะ
อืม
หนูจะกล้ามาให้แม่เห็นรอยดูดหนูปะถ้าหนูมีจริงๆอ่ะ
อืม
คือต้องบอกว่าหยกเป็นโรคผิวหนังชนิดหนึ่งไปหาหมอมาแล้วครั้งหนึ่งหายแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มเป็นอีกก็คือจะเป็นจุ่มแดงๆเป็นผื่น
ใช่พี่หยกไม่ไ
ตอนแรกก็คิดว่าแพ้ขนแมว
ดู
ด้มีแค่ตรงคอพี่
แม้กระทั่งที่มือก็มี
นี่
ตอนแรกคิดว่าเชื้อรา
คิดเลยใช่ไหม
ใช่พี่หยกมียันหลังเลยยันหลังยันเอวเนี่ย
เป็นแผลเป็นเต็มตัว ที่พุงก็มี
ข้างนี้อันเนี้ยเนี่ยอันนี้จะอยู่ที่คอก็แบบ
ที่หลังมีเยอะมาก
นี่เนี่ย
รอยดูดเหรอคะ
เห็นปะคือมันมีเยอะมากจริงๆเว้ยทุกคน
ไม่ได้มีแค่ที่คอนะ
ไปหาหมอมาแล้วหมอให้ยาทามาแล้วมันยุบลงซึ่งหมอบอกว่าถ้าไม่ยุบก็คือต้องไปเจาะเลือดใช่ไหม
อันนี้ขึ้น ถ้าไม่ยุบก็ต้องทำให้ยุบแล้วก็หยุดกินยาแก้แพ้เป็นเวลา1
หาก่อน
เดือนแล้วหนูต้องไปทำ
ทำไมหมอไม่กรีดเนื้อตรงนั้นทิ้งไปเลยอะ
skin test ก็คือต้องไปเจาะตรวจดูทุกอย่างเลยว่าชีวิตนี้หนูแพ้อะไรบ้าง
ที่อยากทำมาก แพ้อะไรบ้างเพราะว่าหนูก็เคยใช้โฟมล้างหน้าหนึ่งแล้วแบบอยู่ๆก็แพ้แบบสิวขึ้นหนูก็เลยงงว่าหนูแพ้อะไรในส่วนผสมของโฟมล้างหน้าหรือเปล่า
ในส่วนผสม
ใช่คือมันหนูแพ้เยอะมากแล้วก็แพ้ง่ายมาก
ต่อไปรอคลิปหนีแม่เที่ยวอยากเห็นพี่เที่ยวช่วงหน้าร้อนแบบนี้ต้องรอ พวกเราเนี่ยหยุดกันก่อนเพราะว่าช่วงนี้คิม
เรียนหนักมาก
พี่โอไพหลิวต้องเข้าเปิดเทอมกันอยู่ค่ะช่วงนี้ยังไม่มีใครว่างเลย
หยกทำทีสิทธ์
ยกทำที่สิยกจบแล้วทำซิสติกอยู่นะคะ
ใช่ จริงๆอยากทำมากค่ะ
จริงๆอยากหนีแม่เที่ยวแต่ว่าหลักๆแล้วก็คือ
อยากหนีแม่เที่ยว
เอาล่าสุดก็หนีไปนี้ไม่ใช่เหรอ
เราไม่ค่อยมีงบค่ะ
คืออันนี้เนี่ยต้องชี้แจงเลยว่าคลิปหนีแม่เที่ยวคือเราออกกันเองทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะค่าที่พักค่ากินค่านอน
คือมันเป็นเรื่องใหญ่ ก็คือก็อยากจะวอนผู้ใจดีนะคะอาจจะไม่ใช่แม่ตรงนี้แต่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะหรือว่าจะเป็นรถน้ำมันสถานที่เที่ยวที่พักหรือ
โอ้ย
สามารถโดเนทเราได้ฮะ
ว่า
ร้านอาหาร
ใครก็แล้วแต่ร้านอาหารใครอยากให้หนูไปเที่ยวนะคะจ้างหนูไปหน่อยค่ะอยากไปมากเลยค่ะแต่หนูไม่มีตังค์ค่ะไม่จ้างก็ให้ไปฟรีก็ยังดีนะคะ
ดีค่ะดี มีแต่คน mention หน้าอกของพี่หยกเหมือนไม่ได้โฟกัสคอนเทนต์ที่จะสื่อเลย SS พอสมควรนะคะคุณผู้ชาย SS ก็คือ
Sexual harassment
จริงๆสนใจคอนเทนต์ดีกว่าเราทำไปเพื่อสนุกสนานและอยากให้รู้ตัวตนของพวกเรา
ใช่
ทำตลกแดกอะแต่ละ EP ก็คือไปหาศิลปินคนนั้นไปคุยเรื่องศิลปินคนนั้นทุกคนอย่ามาโฟกัสกับแค่ไอ้หน้าอกของหนูเลย
ทำไมถึงมาดูกันอ่ะไม่เปิดหนังโป๊ดูกันอ่ะมาดูพี่หยกทำไม
ตลกเนาะ
เออใช่ถ้าอยากดูหน้าอกอะไปดูหนังโป๊ดิ
<laughs> หนังโป๊สิ
ไม่
หรือถ้า
ดูเห็นแล้วก็คือผ่านๆไปไม่ต้องมาเม้นมาอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ หรือถ้าพูดจริงๆอะเราห้ามให้คนไม่ดูไม่ได้
ใช่
ดูได้คุณจะเอาไปจินตนาการอะไรของคุณอะแล้วแต่คุณเลยเราขอร้องแต่ไม่ต้องมาบอกอะ
จะมา แต่ไม่ต้องมาเม้น
ใช่
ไม่ต้องมาเม้น
ไม่ต้องให้เรารับรู้
ไม่ได้อยากรู้เลยทำไมพี่สีเรียกพี่เท่งว่าตู้ครับเห็นว่า
พี่สี
พี่สี
อ๋อ
ลุงสี
ลุงสี
คลิปของออสปากดีบ้านพี่ชูศรี
อ๋อ ก็คือลุงชูศรี
คือที่พี่ศรีเรียกพี่เท่งว่าตู้คือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ลุงเท่งเป็นตลกใหม่ๆเนี่ย
ไม่เท้าความก่อนเลยเอาตั้งแต่ไอ้พง
พี่เท่งชื่อพงศักดิ์พงสุวรรณแม่เรียกไอ้พงเข้ามาอยู่กรุงเทพทำนู้นทำนี่ทำนี่ทำนั่นสรุปแล้วก็คือไปอยู่คณะตลกเล่นกับพี่ชูศรีแล้วตอนนั้นลุงเท่งเนี่ยเขาก็เรียกกันไอ้พงไอ้พงแต่ว่าเท่งเถิดเทิงเนี่ยเขาเต้นเหมือนตู้ดิเลกอมาตยกุล
ก็คือไอ้พงเนี่ย
เต้นเหมือนตู้พี่ตู้ดิเลกสาวบางโพนี่โก้จริงๆแต่แรกตัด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 นะ
ถ้าหาคลิปได้เอาคลิปขึ้นมาให้นิดนึงอาจจะเอาขึ้นมาให้นิดนึงแต่ไม่รู้จะหาเจอไหมนะ
ใช่ แล้วพี่ตู้ดิเลกเขาเต้นเก่งเหมือนมนุษย์ไร้กระดูกอะไรเงี้ยแล้วลุงเท่งเขามาเต้นแบบตู้แล้วตู้ดิเลกดังมากก็เรียกไอ้ตู้ไอ้ตู้จากนั้นก็คือเป็นไอ้ตู้มาเรื่อยๆเป็นไอ้ตู้เรียกไอ้ตู้ในวงการตลกก็เรียกไอ้ตู้ไอ้ตู้ไอ้ตู้จนกระทั่งมาเข้า
อ่า อ่า
workpoint
ถึงจะมาเป็นเท่งเถิดเทิง
เท่งเถิดเทิงเพราะคุณปัญญาตั้งให้
ก็คนที่บ้านก็ยังมีเรียกไอ้ตู้
เราก็ยังเรียกตู้
ไอ้ตู้ก็มีใช่
บ้างพี่ตู้บ้างมีอยู่
ได้ถ้าแบบว่ารุ่นแรกเลยก็เรียกไอ้พงนี่คือเพื่อนเลย
ไอ้พง
รุ่นกลางๆก็คือไอ้ตู้
ไอ้ตู้
แล้ววันนี้ก็แต่ถ้าสนิทหน่อยก็ไอ้เหี้ยเท่ง
แล้วแม่
อาศัก
แล้วทำไมแม่ถึงเรียกอาศัก
อาศักนี่มาจากคำว่าอีศักพ่อยายเป็นคนเรียกยายจะเรียกนักคำนำหน้าเป็นอี
อ๋อ ยายคือหง่อม
อีพงพันธ์เนี่ยชื่อพงพันธ์
อ๋ออีพงพันธุ์
อีพงพันธ์แม่ก็ไม่เรียกคำว่าอีศักโดยตรงแม่เรียกเป็นอีกันกลายเป็นอาอาศักอาศัก
เอออาศักอาศัก
ต่อไปพี่ส้มโคตรสวยยิ่งอายุเยอะยิ่งสวยเด็กๆจำได้แกมาถ่ายละครแถวบ้านพระรามเก้าตอนนั้นก็ว่าสวยแล้วนะตอนนี้สวยมาก
เอาไปอะเยอะอยู่ ถ้าเดาเรื่องปอบอพาร์ตเมนต์ป่ะ
ค่ะ
แถวพระรามเก้า
โอ้ยตอนนั้นเคยไปนอนรอแม่ด้วย
ใช่ใช่ถ้าจำถ้านึกออกนะ
โอ้โห 10 กว่าปีเนาะอุ้ยขอบคุณมากๆเลยขอบคุณที่ชื่นชม
ถึง10 กว่าปีเลยตอนนั้นหนูแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบว่าโตเลยนะ
10กว่าที่ลูก
เฮ้ยยังเด็กอยู่เลย
10 กว่าเลย
หนูโดนม้ากัดในกองปอบอพาร์ตเมนต์
อันนั้นคือปอบอพาร์ตเมนต์เนาะ
ปอบอพาร์ตเมนต์ที่เขาไปถ่ายซีนที่มันเป็นอยู่ในกันตนา
ใช่เออใช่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 
ที่เป็นบ้านไม้กระท่อม
แต่ว่า
บ้านไม้
ไม้
คิมจำได้แค่เฉพาะตอนที่อยู่อพาร์ตเมนต์
อพาร์ตเมนต์ก็มีแต่ว่ามีตอนปอบที่ไป
ใช่
อ่ะใช่กันตนาใช่
ใช่ใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่
หนูโดนม้ากัด
คือพี่หยกไปถ่ายเซลฟี่กับม้าค่ะแล้วหันหลังให้ม้า
สมัยก่อนโทรศัพท์ยังไม่มีกล้องหน้าก็คือต้องหมุนกล้องแล้วทีนี้เราก็ถือกล้องไกลๆอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอเตอร์มา
แล้วม้าก็หนีพี่หยกชนกับกรงแล้วทั้งกองก็คือ
ตกใจ
ตกใจ
ม้าไม่ได้อย่างนี้ทางเดียวนะม้ากัดหลังพี่แล้วก็ดึงพี่มากระแทกข้างหลังเสร็จแล้วเอาตีนถีบ ไม่มีใครเชื่อหนูหรอกว่าหนูเคยโดนม้ากัด
แต่พี่หยกเป็นเขียวเลยนะข้างหลังพี่หยกอะ
เออ
ก็คือต้องไปฉีดพิษสุนัขบ้าเป็นเรื่องเป็นราวเหมือนกัน
เออโอเค
ต่อไปน่าจะเป็นคลิปที่พี่หยกไปบ้านลุงชูศรีเขาบอกว่าขอเดานะสาวๆทั้งสามถ้าหากไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆนี่ต้องทำหน้าหมอเดียวกันบล็อกเดียวกันเลยนะ
<laughs> อันนี้แสดงว่าคุณเพิ่งเข้ามาดูเนาะคุณไม่รู้จักเราอันนี้ส้มเช้งนะคะ
อันนี้หยกมาเป็นลูกสาวแม่ส้มนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำหมอเดียวกันนะคะคนละหมอค่ะ
ลูกสาวนะคะ ค่ะ ค่ะและอีกคนนึงก็คือคุณปอนะปอไอปอนั่นคือภรรยาคุณชูศรีนะคะเราไม่ใช่พี่น้องกันนะคะเราเป็นแม่ลูกกันแล้วก็เราก็ไม่ได้ทำหมอเดียวกันด้วยนะคะ
นะปอ
น้าปอก็ไม่ได้ทำหมอเดียวกับเราด้วยค่ะ
ปอเขาสวยอยู่แล้วนะ
ใช่
ใช่
คะ
น้าปอสวยอยู่แล้ว
ใช่ใช่
สวยอยู่แล้ว
ใช่
สวยคืออยากให้ทุกคนเห็นน้าปอสมัย
ไม่ได้ทำอะไร ตาจมูกปาก
สาวๆที่เราแบบเห็นกันนะคือน้าปอคือคนแบบขาวสูงจมูกโด่งตาโต
สวยมาก ก่อน สวย
สวย
ต่อไปเป็นคลิปที่เราตอบคำถามครั้งแรกใช่สุดท้ายเขาบอกว่าคือพื้นฐานเลยนะขอย้อนเรื่องจานในห้องครัวไกลจากห้องนอนคือจะกินเนี่ยก็ต้องเดินไปที่ครัวไหมแล้วทำไมถึงเดินเอามาเก็บไม่ได้อะไรอย่างนี้
สุดท้ายแล้วเนาะอันนี้
เอายังไม่จบเลยนะ
คือ ง่ายๆเลยนะคะ
อาคิมตอบดีกว่า
เป็นคำถามที่มันดังก้องอยู่ในใจคิมพออ่านเสร็จสั้นๆเลยค่ะคิมขี้เกียจ
บอกเหตุผลด้วยนะจริงๆตอบไปแล้วนะว่า
ไม่ก็บอกเหตุผลไป
ไม่มัน
คือห้องนอนคิมอันนี้ทุกคนเดี๋ยวขอเข้าใจนิดนะบ้านส้มเนี่ยเป็นบ้านแฝดสองหลังนะคะหลังใหญ่หลังนึงและหลังเล็กหลังนึงนะคะหลังใหญ่เนี่ยห้องคิมอยู่ขวาสุดนะคะออกมาจากห้องคิมก็จะเป็นห้องโถงอีกหนึ่งห้อง
แล้วไง ไม่ต้องไปอธิบายเป็นบ้านให้เขาขนาดนั้น
ซึ่งจะผ่าน อยากให้เข้าใจก็คือผ่านห้องโถงออกจากห้องโถงก็คือต้องเปิดประตูออกไปแล้วต้องลงบันไดลงไปนะคะ
ประมาณ4 ขั้น
ห้า
ต้องบอก
5 ขั้น
ขั้น
ห้าขั้น
ใช่
ลงบันไดไปแล้วก็เดินต้องเดินไปออกไปข้างนอกนะคะพ้น
ไม่มีหลังคา
ชายคานะคะพ้นชายคาไม่มีหลังคานะคะพ้นชายคาแล้วก็ไปลงจอดรถก่อนนะคะแล้วก็วนซ้ายไปถึงจะเป็นในครัวนะคะเดี๋ยวถามว่าคุยอุ้ยโอ้ย
ลงจอดรถก่อน แล้วก็วนขึ้นมา ถึงจะเข้าห้องครัว 250 ตารางวา
บ้านคุณใหญ่อีกแล้วอะไรปวดโอ้อีกอธิบายนิดนึงระหว่างห้องครัวกับห้องนอนมันห่างไกลกันเยอะนะคะ
แล้วก็แม่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยที่หนูอะไว้
แล้วก็ เราไม่ได้มีปัญหาเรื่องที่ลูกทิ้งจานไว้ในห้องเพราะว่า
เอางี้เอาง่ายๆเพราะว่าแม่ก็ทำต้องพูดอย่างนี้ก่อนทุกคนคือห้องครัวอยู่ข้างนอกอะเรากลับมาจากเรียนเหนื่อยๆร้อนๆเราไม่มีทางที่จะอยากนั่งกินข้าวในห้องร้อนๆอยู่ดี
จานก็อยู่ในห้องลูก ร้อน
ใช่ใช่
เราก็ขวาจานแล้วก็แก้วน้ำ
ไปแล้ว แล้วก็ไปห้องนอน
แล้วก็เดินขึ้นห้องค่ะ
แล้วของแม่นี่ยิ่งไกลกว่าอีกนะคะแม่ต้องขึ้นชั้น
ใช่
ของแม่ขึ้นข้างบนค่ะของแม่คือมีตู้เย็นหน้าห้องมีไมโครเวฟ
2นะคะ
จานชามเป็นชุด แล้วก็กระติกน้ำอันใหญ่หนึ่งอันเนี่ยของแม่ครบเซตเลย เพราะฉะนั้นแม่ก็ทำที่บ้านนี้ทำแบบนี้ทุกคนไม่ใช่เรื่องแปลกของบ้านเรา
ใช่
มันไม่ได้หนักหนาสาหัสมันไม่ได้ทิ้งจนแบบหนอนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็แค่หนึ่งคืนของคุณของเขานั่นแหละเนาะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะใครอยากจะให้เรามาตอบคำถามก็อย่างที่บอกนะคะ
หนึ่งคืน ผมแม่ติดหน้าหนู
Q&A
Q&A
นะ
เราจะยกคำถามของคุณให้ได้20คำถามแล้วก็มาตอบโดยที่รวมๆก็อยู่ประมาณสัก1เดือนหรือไม่เกิน2เดือนจะเอามาตอบนะคะและใครอยากรู้อะไรมากกว่านี้ก็นะตามนั้นเลยขอบคุณมากๆ
ครับ อ๋อใน TikTok ไป follow TikTok กันด้วยใน TikTok หนูจะตั้ง Q&A ไว้ตรง bio
ใช่ใช่ใช่คิมคิมเหมือนกัน
อยากรู้อะไรก็เข้าไปถามในนั้นก็ได้เพราะว่ามันจะแยกหมวดหมู่และเห็นชัดเจน
ได้
อ่ะ
แบบ
โอเค
TikTok ชื่ออะไร
นั้นหนู ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้
ของคิม
TikTok ของคิมนะคะของหยกของคิมแล้วก็ส้มเองก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณที่เอ็นดูเราทั้ง3คนนะคะขอบคุณที่เอ็นดูน้องหยกนะคะขอบคุณที่รักน้องคิมนะคะหลายๆคลิปที่คิมไม่ได้ออกเยอะมากที่เขามาถามว่าทำไมน้องคิมไม่มาน้องคิมไม่มา
คิดถึงคิ
น้อง
คิดถึง
มอย่างเงี้ย
คิมติดเพื่อนไงคะ
คิม ต่อไปนี้ก็คือ
แต่ตอนนี้คิมจะมาแล้วเพราะว่า
คิมจะมาแล้วเพราะว่าเราจะ
คิมไม่มีเงิน
ให้ตังคิมขนมทุกคลิปนะคะ แล้วก็สำหรับหยกนะคะก็ฝากทุกคนให้กำลังใจด้วยตอนนี้หยกกำลัง
ถ้าเบื่อหน้า
ซุ่มมีผลงานอยู่นะคะ
ไม่โหอย่าพูดอย่างนั้นเหมือนแบบจะได้เข้าช่องเลยไม่ก็คือทุกคนที่ชอบเพลง Baby หรือว่าตามมาจากใน
อ่า
I Can See ตามมาจาก
อ่า
cover เพลงเกิดมาเพื่ออกหัก
อ่าเพลงใหม่แน่เลย
เพลงตัวเองมันต้องออกมาดิ
อ่ะ EP นี้ประมาณนี้นะคะขอบคุณมากๆฝากกด Subscribe กดติดตามนะคะ
ค่ะ
ฝากด้วยช่วยกด Subscribe ให้แรงใจเราสามคน ยังไม่ห้ามกูอีกเหรอ
บ๊ายบายพอแล้ว